เออ เราจบป สี่ที่ไปสมัครงานเป็นผู้จัดการเขาก็ไม่รับ ปสี่เดียวผู้จัดการเลยนู่นการเต็งคือถ้าว่าไม่มียืมเถ้าแก่นุ้ยก็ได้นี่ เรียกว่ากูไปแตก เหรียญบาทมาสามแสน ป่ะ แลกเหรียญบาทมาสามแสนเลยเออเพราะว่าจ่ายได้หลายวัน ถึงเหรียญบาท ได้กี่เหรียญเนาะแลกสามแสนได้สองล้านเจ็ดป่ะ เจ้าจิ้มนี่เคยจีบได้จีบเอาจ่ายเอง แล้วแต่กาลม ปล่อยทางให้กูพอดีกูเหลือกับเมียแล้วเป็นโจทย์ มึงเออ โจทย์คือลูกที่เล่นกลักกลัก ลูกที่เล่นเนี่ยไม่ใช่ลูกกูที่กันกูแจ็คแล้ว แจ็คเปลือ แรกเมียอุ้มลูก มันช่วยลูกมาจูมันว่าลูกไก่ว่าลูกไก่ว่าลูกไก่ว่าน่าไม่ใจลูกกูเหมือนมันก็ไม่ใจโล มันจม จมในเล็กเดียวแล้วลูกหมาไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมาของแม่ไอ้ลูกหมาของแม่ ไม่ใจลูกกูลูกหมาเนาะ ลูกเอา เปิดทางให้กูได้เองเจ้าจิ้มนี่ แล้วแต่กาล่มแล้วคือวันนี้นู่นเลยเรามาจีบแกล้งจีบเจ้าจิ้มนี้ว่าเกิดการล่มดีว่า ถึงเมียกูที่เล่นก็แก้อ้อมเลยเหมือนที่กูมา หนังเป็นลับกระยับเป็นลมเลยเหมือนของกูเมียมึงเออ สวัสดีกับน้องจิ้มคนช่วย <laughs> สวัสดีค่ะพี่เทง สวัสดีกับน้องจิ้มคนน้ำสวัสดีค่ะพี่นู่นุย อารมณ์ดีกันจังนะคนคนนะพี่เทงนี่นามกุลได้ยังคะน้องลืมแล้ว เทงเพลงบึ้มเทงเพลงบึ้มโอ้โหชื่อนามสกุลดีกับ พี่นุ้ยอะคะนามกุลได้น้องลืมแล้ว พี่นุนุยชินวัตรโอ้ ชินวัตรยังเข้าไทยไม่ได้ที่นั่น พี่สองคนไปไหนกันคะวันนี้ ครับบอกตรงๆเลยว่าพี่ชอบน้องและก็ไม่จีบน้อง เฮ้ยแล้วเมียที่เล่นแหละคะ <coughs> น้องแรงตึงเมียที่เล่นตึงปีแน่นอนกันที่ <coughs> น้องอย่าแรงกันน้องอ๋อได้ค่ะพี่นุ่นนุยอะค่ะ เมียปีเดินไปเก็บผักบุ้งปลัดกูตายแล่นกินได้แล้วอ๋อเลยค่ะครับ <laughs> เจง เลย มึงทำไมอันเป็นไม้แต่ว่าทำซ้ำนิ้วถึงนี่ตบปลอกปลอกก็ก็ก้อยรถจิบล้อบีบแต่ท่านจ๋า เป็นกูเล่นในติ๊กต็อก ก็เป็นเออ วันก่อนกูทำตีหนึ่งแล้วให้ทำสามจานนั่นเออ ก็มาเดินมาทำติด หน้าบ้านมันจูติดล้น ทีนี้พอกูข้อสามจานทำก็สามนิ้วเจอ เออ ทำปลอกปลอกปลอกสามนิ้ว รถสิบล้อจอด ตึง กามันยิ้มตีหนึ่งแหละกามัน กลับให้ให้ไป อยู่สักเดียวมันกลับลบมา ตึง บีบแตรไหมเด็ก ไม่บีบ มันป่ารถ หกล้อมาจ้ามกัน ที่กูทำจ้ามนี่ว่ามันเข้าใจว่ากูตั้งใจ มันป่าหกล้อเปือนมาจ้ามกันแล้วมาตีตีดำมันจ้ามมาเตะตรงน้อยใจ เอา ควรว่าก็แตรแล้ว แต่ว่ามันเข้าใจว่ากูตั้งใจ เจ้าก็จ้ามกองกองปะนะมึงกินเลยเสียเบียบเราบอกกูไม่ใจเอานี่สิจึง เองกับพี่นู่นนุยถ้าคุยกันคอแห้งแล้วก็สั่งเครื่องดื่มได้นะคะพอดีน้องขายเครื่องดื่มค่ะ พอนี่ลงใกล้ของลืมกันแล้ว ค่ะ ร่างไงเลยมึงเอาเลย น้องขายเครื่องดื่มค่ะพี่นู่นนุยพี่นู่นนุยเอาอะไรคะ จ้าบันนันเปียวจีอิวจ้องขวด โอ้ทำปีแล้วจีอยู่เอาเครื่องดื่ม เปียวจ่าเย็นเนาะ ค่ะ นี่ค่ะพี่นู่นนุยค่ะซีอิ๊วค่ะ กับ ช่วยได้ซีอิ๊วแล้วก็หมึก เก็มใช่ไหม นี่ค่ะพี่แดงจ่าเย็น เออชื่นใจ จ่าเย็นพี่ได้ใจช่วยก๋วยเตี๋ยวมีเม็ดนะคะพี่แทงมีนู่นนุยเหล้าแดงเหล้าขาวเหล้าลองเบียร์มีหมดค่ะ โอ้เหล้าก็มี ค่ะ โอ้เหล้ามากินสัก กลมว่าเลยเรา มึงหม้อห้ามใจแดงกินเหล้าเออ กินเหล้ามันเจ็บควันกู เจ็บ เมื่อนี้สิ้นเลยทีอันแรกว่ากูไปหาหมอพอไปถึงหน้าหมอไปโรงพยาบาลหมอตักกันทีกินเหล้าไหมกินเหล้าไหม หมอว่าเออ แล้วเป็นถึงหมอไม่จำควรที่ชวนคนไข้กินเหล้า แล้วตามกินเหล้าไหมเป็นหมอ ตรวจไปตรวจมาสักพัก แล้วก็บอกว่านี่คุณเองคุณต้องต้น ไม่ได้แล้วคุณต้องต้น ถึง กูมารับถึงเล่นกับไปเจอก็ไปหนึ่งแล้วเลยต้นโอ้ลูกเอาเออน้องจิม ค่ะ พี่รู้สึกว่าน้องนี่ช่วยวันช่วยคืนจริงอะคะพี่เทง กับ มูกปากตากางคิ้วช่วยไปหมดคือ น้องไม่ได้ทำศัลยกรรมเลย จะทำมั่งคะพี่เทงคะทำนมเห็นเย้ย นมมันใหญ่อยู่แล้วค่ะ ทำตาน้องไปทำที่ยันฮีค่ะ ทำที่ไหนก็ยันฮี โอ้ขาทำมดทำยันฮี ทำยันปินั่นเองอ๋อเจ้าจิ้มทำจิ้นฮีเลย อ๋อ ไปเลย หมดยกแล้ว ตากูมั่ง คนหนาหน้าที่จีบมึงเหลือมจีบกูจะไปล่าแล้ว มาติล่าแล้วเออมาแล้วมา ว้า ตาปีมาน้องจิ้มชาพี่โน่นุย น้องดูไหมล่ะน้อง อะไรอะคะ ว่าพี่แอบรักน้องมาแช่นาน พี่นู่นุยแอบรักน้องชิมมาแช่นานแล้วคะครับ แต่พี่ไม่รู้จำหรือเปล่าพี่เลิกกับเมียไม่ได้ตอนนี้พี่เลิกกับเมียแล้ว จริงเหรอคะครับพี่แอบรักน้องมาตั้งแต่ตั้งไข่ เหรอครับ พี่แอบรักน้องมาตั้งแต่นู้นแหละ แอบรักมาตั้งแต่ <laughs> ยังไม่ใหญ่ <laughs> วันทุกคืน พี่คิดถึงเธอ หัวใจพี่คิดแต่อีรุ่นอีรุ่นจะเมื่อกับเธอคนเดียว ไอ้ไรคือรุ่นล่ะคะพี่นู่นนุย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็คงจะรู้ค่ะห้องหัวใจก้องปี เก่ง หมดเวลาแล้วเออ ป่ะ ปีหัวใจดวงนี้ ทำไมคะ คือแก่ง เร็วไปไหมหน่อย เอารับตาหนักอาเตือนแล้วก็ต้องรับ น้องแก่งไอ้เจ็ดควรคิดถึงบรรยากาศแต่แรกน้องเปียก แต่แรกเลย แรกจะไม่ก็มีตรงหน้ามีป่าก้าวเกี้ยวกระจีนเออ แค่อยู่ไม่มีเลยเอ็นเหมือนแต่แรกแล้ว โอ้แต่แรกหน้าหน้าหน้ามาแค่มึงกินเลยแต่ว่าว่าเรามองเห็นภูเขาวิวทิวทัศน์เนี่ยมันช่วยนั่นอยู่เกรงมันไม่มีแล้ว อันแหละมึงมึงแบบนี้แต่มาแกมึงลองขับบทกลอนสักบทลำลึกถึงถึงทำไมทำไมทำไม อดีตเออ วันเวลาหมุนเปลี่ยนแล้วหมุนเวียนนั้นจากทุ่งนาเกี้ยวกะจี กลายเป็นนี่กะปาปา ลามไปตัวกะตุกัวแรงวิวเคยช่วยปู่เก้าเคยเห็นแล้วอยู่เป็นติวให้ลิ้วให้หลับแล้วไปกับ ตา โปแบกเก้ามาจากกันนาด้วยกันนับอย่าถือกลาดเดินตามหลังแล้วก็วังจะปลูกปัก ความงามที่เคยมีมันได้วับ ว่าความงามที่เคยมีแล้วมันได้วับน้องเปียกเออไปกับเออตา กับหน้าตา ถ้าว่ามึงจำบ้านมาสักลัง บอกว่าแกว่าให้เจ้าเท่ายาวเตรียมยอดเอ้ยเปล่าทำต่างก้าวแล้วมีลิฟต์ขึ้นยืนชมวิวเมาแล้วข้าวแล้วยืนให้ปลิวจูบเอ้ยเอ้ยเอ้ยบาน แต่แต่ว่าอย่าอย่าอย่าเมาไปประตูนกจานประตูจานจับมันมาช่วย วิวระบานห้ามอย่าด้วยจิวตัดช่วยเอ็นเลนอนในเปลสบาย ใจ